ครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับwangkham family นะครับวันนี้ผมมาพบเพื่อนพอดีครับท่านพอไปเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ พอสุดรอเปิดน้ำแมสกันนะ
สุดหล่อเปิดไหมครับ
โอ้โห
วันนี้เรามาเจออะไรครับ
มาเจอ
เรามาเจอผลไม้ชนิดหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยม
ครับนั่นก็คือทุเรียน
ทุเรียนไปดูกันครับ
ครับผม
อะไรลูกช่วยคุณแม่ขายเนี่ยเด็กชายอะไรลูก
หาครับ
เด็กชายอะไรนะลูก
พูดสิ
อ๋ออยู่ปออะไรแล้ว3/2นะครับนี่แหละลูกเด็กชายแล้วครับ
มานะสงประเสริฐครับพูดดังๆสิ
มานาหงประเสริฐ ชั้นอะไรลูก
ปหนึ่งอะไร
โอ้ยเท่ากับลูกชายพอเลยลูกชายพอก็ป.1เอามาดูนะครับว่าเด็กๆช่วยแม่ทำอะไร
รีบกลับก่อน
100เนี่ย
โอ้โหครับ
รีบ พอ อุเทนครับนี่100 บาท
นี่ครับ100 บาทเพื่อนๆโอ้โหนี่สุดยอดเยอะมากเลยนะครับ
รีบมานะครับถ้าไม่รีบมาเนี่ยเสร็จผอ.
ไม่ได้เลยเป็นทุเรียนชะอมนะครับนี่
คลองไทรนะครับ
ไม่ใช่ค่ะปลาจีนจ้ะ
ใช่ไหม อ๋อ ปลาจีนใช่ไหมโอ้โห
ขออนุญาตซิมกันครับซิม
ขออนุญาตซีมก่อนนะครับพี่น้อง พันอะไรนะ
ชะนีจ้ะ
อร่อยมากนะครับเพื่อนๆ สุดยอดครับอันนี้ปลาจีนนะครับ ทุเรียนใช่ว่าจะปลูกได้เฉพาะภาคตะวันออกนะครับ ปลาจีนของภาคตะวันออกดีกว่า
ครับผม <laughs> หลงสาวหลงสาว
<laughs> ลงสาวลงสาวมีมุกความ นี่ครับสุดยอดเลย เดี๋ยวผมก็จะสนับสนุนนะครับ
ครับผม
โอเคสุดยอดเลย
เชียร์เยอะๆนะคะ
ครับผม พี่อะไรครับแม่ค้าพี่อะไรเอ่ย
นกจ้ะ
พี่นุกนะครับพี่นุกบอบ พี่นกบอบขายถูกๆนะครับรีบมาเส้นคลองไทร
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณครูที่คะสวยยาย
ครับ นะครับดู
ไปโรงเรียน
ครับโอนนะจ๊ะ
ลูกใหญ่ๆเลยสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เฮ้ยอยากไปโรงเรียน
ไปเดือนนี้เดือนนี้
งานสาวน้อยไปเรียนที่คลองไทรให้หมดเลยนะ <laughs> ครับผมนี่พอคลองไทรรอมารับเด็กเลยครับมาบ้านนี้ไม่พลาด
ครับผม 100
100ทุเรียนก็ได้
ครับ
ลูกศิษย์เข้าโรงเรียนก็ได้อีก 3 โอ้โหสุดยอดเลยนี่ครับ
ลูกศิษย์ก็ได้ด้วยครับอีก 3 คนครับ
ยังรออยู่หนึ่งคน
มาดูแลนะครับมาดูสารทุกข์สุขดิบของนักเรียนนะครับนี่เป็นผอ.ตัวอย่างนะครับดีมากๆเลยนะครับนี่
ไม่ใช่เลยครับเห็นทุเรียนก็เลยแวะมา <laughs> เห็นทุเรียนเลยแวะมาเลยไม่รู้ว่าลูกศิษย์อยู่บ้านนี้
<laughs> นะครับ โอ้ยผมก็ใช้บริการบ้านนี้ประจำนะครับผมผ่านไปผ่านมาผมซื้อหมูซื้อขาหมูมั่งอะไรมั่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ
ทุเรียนค่ะทุเรียนค่ะก็ยี่น้องนะ
เอาลูกไหนดีเมื่อวานนี้ก็เพิ่งซื้อไปจากชะอมไป2 ลูกยังไม่ทานเลยมันยังไม่สุก
เราไปสิ
เอาแล้วอันนี้ทำไมมันต่างกันยังไงทำไมตัวนี้มันถูกกว่า
คือเนื้อกำลังกินค่ะอันนี้เนื้อห่าม
อ๋ออันนี้กำลังกินคือกินได้แล้วใช่ไหม
ไปกินได้เลยจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ดีกว่า เอาเนื้อกำลังกินดีกว่านะครับเนี่ยผมจะซื้อตัวนี้ครับโลละ60 บาทเคยเห็นไหมพี่น้อง ผมเคยเห็นแต่โลละ190กับโลละ130 150เมื่อวานซื้อไป150นะครับมาดูทุเรียนโลละ60 บาท พอดีเลยวันนี้ทั้งตัวมีเงิน150 บาทครับ โอเคนะครับนี้90 บาทครับครับ
โอเทน ได้ยินมา5 ลูก
เหรอ
ตอนนี้มีอยู่ 3 ลูกเอาลูกสาวลูกชายนี่ลูกนึงสองลูกสามลูก
<laughs> ลูก ลูกสองลูกครับโอ้โหสุดยอดลูกนี้90 บาทครับนี่
โอเคเอามา
สองลูก 150
นี่ครับ 2 ลูก150ครับผมใช้บริการไปวันนี้
ชะนีหรือหมอนทอง
ซื้อไปฝากลูกนะครับลูกชายก็อยู่ป .4 กับป .1
ไม่ตอบเลยไหมคะชะนีหรือหมอนทอง
ครับ
ชะนี
โอ้โหนี่มืออาชีพเลยครับ สุดยอดสุดยอดเลยขออนุญาตถ่ายนะครับ ยังไงก็ฝากดูนะครับ wangkham family นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงเลยกลับไปถึงบ้านให้เอาลงเลย นี่เมื่อคืนนี้ผมพยายามผ่าไม่ได้เรื่องครับเมื่อคืนนี้ <laughs> ลูกเอาปังตอมาให้ผ่า มีดไม่คมดูแล้วของผมนะ โอ้สุดยอดเลยเด็กๆดีมากครับนี่คือลูกๆตัวอย่างนะครับช่วยพ่อแม่ทำงาน นี่เด็กดีต้องอย่างนี้ พลูที่หนึ่งมาแล้วพลูที่หนึ่งมาแล้วครับสุดยอดมากเลย นี่ครับ ว้าว2 พลูแล้วนะครับเพื่อนๆ แฟนผมเขาชอบมากเลยผมเจอต้องซื้อตลอด
ลูกกี่บาทครับ
โอ้ ย
ชื่ออะไร
น้องอะไรเดี๋ยวพ่อจะเอาไปลงหนังน้อย
ใบบัว
น้องใบบัวใบโบกโอ้น่ารักจังเลยลูก
น้องใบบัวค่ะ
ดีมากเลยเด็กๆแจ๋วเลยแจ๋วเลย อยู่อนุบาลเลยลูก
ยังไม่เข้าเลยค่ะ
ยังไม่เข้าไปเข้า
2 ขวบ 5 เดือน
ยังไม่ครบถึงสองศูนย์เด็กก็ยังไม่ได้เนาะ
ไปได้แต่ว่าแฟนยังพ่อจ๋าเขายังไม่ให้ไปเพราะว่าเล็กอยู่
ยังเล็กเกินไป
จะไปโรงเรียนพิเศษแล้
โอ้ดูครับนี่
ว
เพิ่งจะลูกแรกนะครับนี่ลูกนี้75 บาทนะครับนี่ เหลือลูกที่สอง
ไม่อยากให้ไปโรงเรียนพิเศษ
สุดยอดมากเลย
เออพ่อจ๋าไม่ให้ไป
150 บาทครับเพื่อนๆหากินไม่ได้อีกแล้วที่นี่ที่เดียวครับคลองไซ เชิญเลยครับยังมีเหลือเยอะยังรออยู่ยังรออยู่ เด็กๆน่ารักกำลังขายช่วยแม่ช่วยพ่ออยู่ สุดยอดเลย ปิดคลิปก็ขอบคุณพี่นกด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านพี่นกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ wangkham family ด้วยนะครับพี่นกขายถูกใจดีด้วยนะครับหมูก็มีขายนะเพื่อนๆนะบางวันผมก็ได้ซื้อหมูอยู่นะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ